ข่าวนี้ขยี้ต่อนะฮะโผล่มาอีกหนึ่งคนแล้วนะครับกับตำรวจเนี่ยปลอม ผู้ชายเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์แต่งตัวเป็นตำรวจมาหลอกลวงประชาชนนะครับส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเนี่ยคุณมีคดีค้างเรื่องของคดีฟอกเงินคดียาเสพติดจะต้องมีการโอนเงินมาเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินนะฮะและสุดท้ายก็เชิดเงินไปตามระเบียบนะครับผู้เสียหายเนี่ยตกเป็นเหยื่อจำนวนมากเลยทีเดียวทีนี้ครับเมื่อวานนี้จำได้ไหมก่อนหน้านี้เนี่ยทางเพจตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาโพสต์ภาพผู้ชายคนหนึ่งหัวเกรียนแต่งตัวเป็นตำรวจแต่ว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้อยู่ระหว่างการล่าตัวชื่อว่าอันนี้เป็นฉายาที่สอบสวนกลางเนี่ยเขาไล่เลียงตั้งฉายาให้นะฮะบอกว่าเนี่ยคือผู้กองเคโลโลแห่งกองร้อยปอยเปตเดี๋ยวจะติดตามตัวดำเนินคดีล่าสุดโผล่อีกรายแล้วนะฮะและมีผู้เสียหายเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกันเพิ่มเติมด้วยนะครับก็เป็นผู้ชายแต่งตัวเป็นตำรวจทำให้ล่าสุดครับตำรวจสอบสวนกลางจะต้องมีการเตือนภัยประชาชนหน่อยนะครับว่าหากพบ3สิ่งนี้3ข้อนี้เนี่ยยืนยันได้ทันทีนะครับว่าเป็นตำรวจปลอมอย่างแน่นอนนะครับมีอะไรกันบ้างคุณผู้ชมข้อแรกเลยนะฮะถ้าตำรวจจริงเนี่ยเขาจะไม่มีการแจ้งข้อมูลผ่านทางไลน์ติดต่อไปยังผู้เสียหายผ่านทางไลน์เพื่อแจ้งความดำเนินคดีเป็นอันขาดข้อที่2ตำรวจจริงเขาจะไม่ให้ผู้เสียหายนั้นโอนเงินทำธุรกรรมต่างๆเพื่อมาตรวจสอบเส้นทางการเงินเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์กับข้อสุดท้ายนะครับเขาจะไม่มีการส่งเอกสารทางราชการผ่านทางไลน์เพื่อที่จะออกหมายเรียกหรือว่าออกหมายจับทางผู้เสียหายเป็นอันขาดหากผู้ชมนะฮะ3สิ่งนี้เนี่ยถ้าเกิดพบเห็นมีใครติดต่อมาผ่านทางไลน์วิดีโอคอลเนี่ยยืนยันทันที 100% ตำรวจปลอมอย่างแน่นอนครับ